สวัสดีครับผม โค้ชใหญ่นินวงศ์ครับโค้ชสมุทรสาครซิตี้ ตอนนี้เล่นอยู่โซนตะวันตกนะครับ ก็สำหรับ2เกมที่ผ่านมานะครับก็ เราเก็บ6แต้มเต็มนะครับ ก็เป็นถามว่าพอใจไหมก็พอใจนะครับพอใจ ในผลของการแข่งขันนะครับแต่ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยเราก็ต้อง มาปรับมาแก้กันอีกนะครับเพราะว่าฟุตบอลมันเป็น ข้อผิดพลาดมันจะมีทุกเกมมันจะไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะมีข้อผิดพลาดในแต่ละเกมในแต่ละโมเมนต์ไม่เหมือนกันนะครับเราก็ต้องเอามาปรับมาจูนกันนะครับจากเม็ดแรกเรา เสียประตู2ประตูนะครับ แมตช์ที่2เราเก็บคลีนชีทได้นะครับ ก็ เราเอาจุดที่เราต้องปรับปรุง มาปรับกันนะครับแต่ก็ ถามว่า พอใจไหมพอใจใน ผลของการแข่งขันนะครับส่วนเรื่องของวิธีการเล่นเนี่ยก็ยังต้องปรับต้องจูนกันอีกนะครับในเรื่องของต่างชาติก็ยัง ปรับตัวยังไม่ 100% นะครับก็ ยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะครับในเรื่องของวิธีการเล่นนะครับแต่ก็ เขาก็เริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับ ก็ เกมต่อไปน่าจะ ดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับ สำหรับ เกมสัปดาห์นี้นะครับเกมสัปดาห์นี้กับ อาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับก็ วันอาทิตย์ที่29นะครับก็ ถามว่าพร้อมตอนนี้ก็ทีมพร้อม 100% แล้วครับตัวเจ็บตัวแบน ไม่มีนะครับ ก็เราทีมค่อนข้าง full team นะครับเราก็ จัดทีมวางแท็กติกได้ตามที่ต้องการนะครับไม่ต้องปรับแก้อะไรมากนะครับ ก็เป้าหมายก็คือ3แต้มนะครับแน่นอนต้อง3แต้มอย่างเดียวเพราะว่าเราเล่นในบ้านนะครับเล่นในบ้านเราต้องการมอบความสุขให้กับแฟนคลับของเราแล้วก็เพื่อเป้าหมายของทีมนะครับก็เป้าหมายทุกเกมที่เราลงทำการแข่งขันนะครับ เรามีเป้าหมายเดียวนะครับเป้าหมายต้อง เก็บ3แต้มเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหย้าหรือเยือนนะครับเล่นเพื่อชัยชนะนะครับ ไม่เล่นเพื่อ ขอแต้มเดียวนะครับไม่เล่นเพื่อ อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ทีมเรา ทุกเกมที่เราลงทำการแข่งขันนะครับเป้าหมายคือเก็บชัยชนะให้ได้นะครับแต่จะได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันก็ต้องไปดูรายละเอียดหน้างานนะครับแต่เป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับทุกคนใส่ไป ในนโยบายของผมเองนะครับ ใส่ให้ทุกคนรับรู้ว่าโอเค ทุกเกมที่เราลงทำการแข่งขันนะครับเราเป้าหมายเราต้อง3แต้มเท่านั้นนะครับแต่ จะได้ไม่ได้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่นั่นมันเป็นคือเป้าหมายที่เราต้องไปให้ถึงนะครับ ก็ฝากแฟนบอล สมุทรสาครซิตี้ทุกคนนะครับมาช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ พวกเราปีนี้เราทำงานกันหนักนะครับทั้ง นักเตะนะครับสตาฟโค้ชผู้บริหารนะครับทุ่มเทกันอย่างเต็มที่นะครับ เพื่อความสุขของชาวสมุทรสาครนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆนะครับวันอาทิตย์นี้แล้วก็วันพุธที่2นะครับเรามีเกม ลีกคัพกับนครศรียูไนเต็ดนะครับในบ้านของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากให้ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจพวกเรานะครับ เราจะ ทำงานทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ลงไปสู้อย่างเต็มที่เพื่อผลการแข่งขันที่ดีแล้วก็เพื่อ ชาวสมุทรสาครทุกคนนะครับ